ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อโกวิทบุญคงครับ
พี่โกวิทบุญคง
ครับ
นะครับข้าวโพดต้นเสมอกันนะครับฝักใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองนะครับ พี่โกวิท
ครับ
ของเรามีทั้งหมดกี่ไร่
แปลงนี้4 ไร่ครับ
แล้วก็แปลงนู้น
แปลง นู้น3 ไร่
รวมเป็น7 ไร่นะ
7 ไร่ครับ
ก็ฉีดพ่นโฟทีไป ฉีดไปกี่รอบครับ
3 รอบ
3 รอบ
ใจจริงอยากฉีด4 ครั้ง
อยากฉีด4 ครั้งนะ
ไม่มีเวลา
3 รอบยังขนาดนี้นะ
ครับ
<laughs>
รอบใหญ่แล้วอะ
ถ้าฉีด4 ครั้งนี่จะขนาดไหนแต่ที่แน่ต้นทุนลดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ครับ ครับ ครับ
ใช้แค่ปุ๋ยรองพื้น
ลองพื้นรอบเดียว
อ๋อเราคลุกเมล็ดไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
ถ้าคลุกเมล็ดด้วยนะครับ หยอดลงไปเนี่ย ในไร่ข้าวโพดเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นเลยแม่เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แต่ที่แน่ สิ่งที่เราใช้โฟทีไปแล้ว สิ่งที่เราเห็นมีอะไรอยากจะบอกบ้างครับ
ต้นอวบสมบูรณ์ แอ้ใหญ่ ตอนที่กำลังออกแอ้ออกยอด อวบสมบูรณ์ใหญ่
นะครับ ก็คือต้นอวบ
ใบดำใบหนา สมบูรณ์
ต้นอวบสมบูรณ์
ครับ
ใบใหญ่ใบหนาแข็งแรง
ครับ
ทนต่อศัตรูพืช
ครับ
รอบๆเปรียบเทียบกับรอบๆที่ปลูกเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เลยของเขาแอ้ไม่อวบ ของผมนี่แอ้อวบ อวบใหญ่ เพราะถ้าแอ้สมบูรณ์ปุ๊บ ฝักออกมาก็ครบ เม็ดเต็ม
อันนี้คือเราเห็นข้างๆเขาปลูกเขาใช้เคมีจะเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่ของเราเนี่ย ไม่มีปัญหาแบบนั้นเลย
ไม่มีเลย
อันนี้ตอนฉีดพ่นเนี่ยพี่ใช้ถัง200 ลิตร
200ลิตรฉีดพ่น
ฉีดพ่น ประหยัดไหมครับ
ประหยัด
ประหยัดเนาะ
แค่500 บาทก็ประหยัดอยู่แล้ว ถ้าเราไปใช้ปุ๋ยนี่ก็อยู่ประมาณตก
<laughs>
2-3 พัน ปุ๋ยลูกหนึ่งก็800แล้ว
ใช่ไหม โอ้ลดไป5 เท่าเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเก็บผลผลิต
ครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งเราจะมาติดตามดูครับว่าไร่ข้าวโพดของคุณพี่เขา3 ไร่กับ7 ไร่
ครับ
ได้น้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะ
ครับผม
ปลอดภัยไม่ต้องใส่หน้ากาก
ปลอดภัย ไม่ต้องใส่เลย
โอเคเดี๋ยวติดตามกันครับสวัสดีครับ
ครับ